นะต้องรับโทษเสมือนตัวการ นะฮะก็ดูกันต่อไปคดีนี้นะครับจะเอาผิดกำนันได้ไหม อิทธิพลก็มีรู้จักสส รู้จักนักการเมือง เงินทองมากมายจะติดคุกเลย ขนาดอดีตนายกทักษิณนะครับโดนจำคุกสามปีกลับมาแปดปีเหลือปีเดียวแถมยังไม่ต้องเข้าคุกไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจ อีกคนหนึ่งอดีตนายกเทศมนตรีที่พัทยา นะอดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณอะไรอิทธิพลหรืออะไรคุณปลื้ม จำชื่อผิดขอโทษอันนี้ก็พอรู้ว่าจะมีออกหมายจับ คดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็เดินทางไปประเทศเขมรซะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักการเมืองเนี่ยมันจะมีโอกาสติดคุกบ้างหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าอดีตนายกทักษิณก็ไม่ต้องติดคุกไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจอ้างว่าแก่แล้วก็ป่วย นะแล้วก็อดีตกำนันเปาะที่สูญเสียไปแล้วก็เหมือนกันก็ไปนอนโรงพยาบาลนะครับนะเข้ามาเลยน้องอ่ะนะอ่ะช่วยกันดูไปนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ได้ทราบนะครับ นะได้ทราบ นะครับว่าการเอาผิดนักการเมืองเป็นเรื่องยากหนึ่งเงินเยอะเงินเงินเงินเยอะ นะครับเงินเยอะ สองเส้นสายเยอะขนาดงานเลี้ยงงานอะไรตำรวจเต็มงานเลยสามารถยิงกระบาลตำรวจได้ต่อหน้าเลยต่อหน้าตำรวจด้วยนะในบ้านหรือที่ทำการตัวเอง นะครับข้อสามเป็นไงอิทธิพลการเมือง ผมว่ามันเอาผิดมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่น้องประชาชนว่าไงฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นกันเยอะๆพี่น้องประชาชนจะได้ตาตาตาสว่าง นะครับนะเออนะต้องสาวครับสาวให้ถึงตัวการใหญ่ เพราะว่ามือปืนก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะแบ่งกันคนละคำถามสองคำถามไม่ได้แล้วผัดกันถาม อ่านะช่วยกันถามนะนะครับพอดีเอาทีมงานน้องๆทนายมาจะตอบคำถามที่พี่น้องประชาชนถามมาทาง inbox นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกำนันนะครับ บ้านเรามันเป็นแบบนี้ครับมีเงินไม่ต้องติดคุกครับคุกมีไว้ขังคนจนเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่มีคดีความเนี่ยสมัยนี้อยู่ในประเทศไทยต้องหาเส้นครับ นะพอไปทำผิดกฎหมายปุ๊บก็ต้องดูว่าจะรู้จักตำรวจคนไหนบ้างรู้จักอัยการบ้าง นะพอจะวิ่งเต้นอะไรยังไงได้ไหมเดี๋ยวนี้เวลาจะจ้างเจ้งทนายก็ถามว่าพี่เดครับพี่มีเส้นไหมพี่รู้จักผู้กำกับไหมพี่รู้จักอัยการไหมโอ้ยต่างจังหวัดทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ต้องหาเส้นหาสายนะครับ จ้างทนายเนี่ยต้องหาทนายที่แบบอะไรมีเส้น นะบางคนเนี่ยต้องหาบอกเลยพี่วิ่งเต้นได้ไหมเคลียร์จบไหมผมไม่อยากไปศาลหนูไม่อยากไปศาลเสียเท่าไหร่เออผมก็ยอม นะครับสมัยนี้ต้องเน้นวิ่งเต้นครับเพราะอะไรสามารถรับประกันผลงานได้คดีไม่ถึงศาลกูไม่ต้องติดคุก นะอย่างคดีกำนันเนี่ยที่โดนกล่าวหาว่าจ้างวานฆ่าเนี่ย นะครับสมมุติว่าเส้นดีปุ๊บเคลียร์ตำรวจเคลียร์อะไรเรียบร้อยจบที่โรงพัก สมมุตินะครับจ่ายสักยี่สิบล้าน นะสมมุตินะสมมุติเป็นเรื่องสมมุตินี่ผมกำลังพูดถึงเรื่องสมมุติจ่ายยี่สิบล้าน นะให้ ญาติตำรวจที่ถึงแก่ความตายไปสมมติจ่ายไปยี่สิบ สมมติจ่ายตำรวจปิดคดีไปอีกสักยี่สิบหมดไปสี่สิบล้าน นะจ่ายอัยการได้อีกยี่สิบล้านหกสิบล้านสมมตินี่เรื่องสมมตินะ จบเรียบร้อยครับ นะครับนะแต่ผมเชื่อว่าอัยการตำรวจไม่น่าจะรับเงินมั้งพี่น้องเห็นด้วยไหมผมว่าอัยการที่นครปฐมซื่อสัตย์สุจริตตำรวจนครปฐมก็ซื่อสัตย์สุจริตแต่เสียอย่างเดียวเนี่ยในที่เกิดเหตุกลับมีผู้กำกับสืบสวน นะของจังหวัดนครปฐมอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ไม่จับกุมบิ๊กโจ๊กก็เลยสงสัย นะเท่าที่ผมติดตามข่าวนะจริงเท็จยังไงผมไม่ยืนยันนะมีผู้กำกับสืบสวนมีหน้าที่สืบสวนจับกุมเห็นเหตุการณ์คาตาแต่ทำไมไม่จับเอ๊ะเพราะอะไรครับเกรงบารมีท่านกำนันหรือเปล่า เหมือนกับที่ชลบุรีหรือเปล่านะโดนจับพนันออนไลน์มีคนมาเคลียร์กับผู้การเมืองชล นะร้อยสี่สิบล้านแบบนั้นหรือเปล่า นะเนียนกิฟเนียนกิฟ นะเนียนกิฟเนียนกิฟ นะครับนะที่เขาเรียกว่าเนียนกิฟนะก็สมัยนี้นะครับมีคดีความนะครับเน้นวิ่งเต้นกันเยอะนะ เน้นวิ่งเต้นตำรวจเน้นวิ่งเต้นอัยการเนี่ยเยอะนะ นะส่วนจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่กับพี่น้องประชาชนก็คิดดูอ่ะแต่สมัยเนี้ยเวลาเขามาติดต่อมาว่าจ้างทนายเนี่ยเขาก็ถามว่าเออพี่เส้นใหญ่ไหมครับพี่รู้จักตำรวจไหมรู้จักอัยการไหมคือเดี๋ยวนี้สังคมเป็นแบบเนี้ย แล้วคนเราก็ดูแล้วโอ้โหนี่คนถูกจับเนี่ยเป็นกำนันดังนะโอ้โหขับรถเบนลี่บ้านใหญ่โตธุรกิจมากมายรู้จักสสบ้านเล็กบ้านใหญ่รู้จักหมดรู้จักนักการเมืองโอ้งานเลี้ยงมีประจำทุกเดือนเลี้ยงอะไรกันทุกเดือนมานะ มีการจ่ายสวยให้ตำรวจหรือเปล่าคนก็สงสัย แบบนี้ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่เนียนกิฟจุกรูจุกรู นะครับถึงเวลาก็ตำรวจก็ไปย้ายสวยทางหลวงไม่มีสวยทางหลวงไม่มีแต่ตำรวจทางหลวง สิบยี่สิบคนไปนั่งอยู่บ้านกำนันซึ่งบ้านกำนันทำธุรกิจอะไรครับรถบรรทุก รถบรรทุกทำอะไรครับขนดินน้ำหนักเกินไหม วิ่งผ่านถนนหลวงนะตำรวจทางหลวงไปนั่งกินทำไมครับ นะเออมีการจ่ายสวยให้ตำรวจพวกนี้หรือเปล่าถ้าไม่จ่ายสวยจะไปนั่งทำไม ตำรวจของประชาชนนะไม่ใช่ตำรวจของกำนันจริงไหมครับทางหลวงก็ไปทางหลวงของประชาชนนะ สวยทางหลวงนี่มันจะแก้ไหวไหมครับพี่น้องครับ นะ นะครับคนดีอยู่ยาก นะพยานหลักฐานในคดีพวกฆ่ากันตายเนี่ยจ้างวานฆ่าเนี่ย ผมเล่าตรงๆในทางปฏิบัตินะ นะการวิ่งเต้นคดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย นะเพราะการที่จะประหารชีวิตใครเนี่ยนะครับมันต้องพยานหลักฐานชัดเจนถ้าไม่มีใครยืนยันเลยว่ากำนันเป็นคนสั่งฆ่าก็หลุดแล้ว โดนสั่งฟ้องไปแป๊บเดียวก็หลุดเยอะแยะ นะครับหลายคดีครับ คดีพวกมาเฟียทั้งหลายโดนสั่งฟ้องก็หลุดหมดตำรวจก็สั่งฟ้องอัยการก็สั่งฟ้องไปถ้าพยานหลักฐานอ่อนๆไม่ชัดเจนไม่มีพยานยืนยันว่าคนนี้เป็นคนสั่งฆ่า นะหรือพยานในในที่เกิดเหตุมีทั้งหมด ยี่สิบถึงสามสิบ ปากแต่พยานที่เห็นเหตุการณ์เบิกความขัดกันแค่นี้ก็มีข้อสงสัยข้อสงสัยก็ยกฟ้องแล้ว นะเพราะฉะนั้นคดีพวกนี้ นะมันวิ่งเต้นกันง่ายแต่ผมเชื่อว่าตำรวจนครปฐมเป็นคนดีนะไม่รับเงินรับทองหรอก อัยการก็ดีแต่ได้ข่าวมาเนี่ยสอบสวนกลางเนี่ยเขาก็เริ่มไม่ค่อยจะไว้วางใจแล้ว เขาก็จะเอาคดีมาทำเองที่กองปราบ นะเออเขาเริ่มจะไม่ค่อยไว้วางใจ ท้องที่แล้วแต่ผมบอกเลยนะคดีพวกนี้เรื่องการวิ่งเต้นเนี่ย นะมันง่าย นะเพราะมันเป็นคดีอาญามันต้องมีประจักษ์พยานชัดเจนยืนยันเลยว่าเห็นกำนันเนี่ยเป็นคนสั่งลูกน้องยิงตำรวจเลย นะครับนะแล้วใครจะมาเบิกความว่าเฮ้ยฆ่ามันทิ้งเลยคดีการจ้างวานฆ่าการสั่งฆ่าเขาจะมาสั่งฆ่ากันต่อหน้าตำรวจหรือเปล่าถ้าไม่ชัดเจน ก็อย่างที่ทนายของกำนันบอกนะโอ้ยเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่เขาไม่ต้องวิตกกังวลอะไรเลยเขาไม่ได้สั่งฆ่าใครจะมาสั่งฆ่าคนอยู่เอ่อคนเยอะๆสั่งฆ่าตำรวจกันต่อหน้าต่อตาหรือใครเห็นว่าเขาสั่งฆ่าล่ะ นะเอ่อการสั่งฆ่าเนี่ยมีพยานหลักฐานเห็นไหมล่ะเขาสั่งตอนไหนเขาบอกฆ่าไอ้สารวัตรทิ้งเลยมีไหมนั่นน่ะสิ นี่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นการวิ่งเต้นเนี่ยมันง่าย เคลียร์ผู้เสียหายไปเท่านั้นเท่านี้เคลียร์ตำรวจไปเคลียร์อัยการเนี่ยเขากลัวแบบนี้แหละครับคดีมันก็สุดท้ายก็หนึ่งไม่ไปถึงศาลก็จบ นะหรือดีไม่ดีก็หมดไปสักร้อยล้านอันนี้ก็นี่ก็เป็นลักษณะของข่าวลือนะแต่ผมเชื่อว่าตำรวจแล้วก็เสร็จแล้วก็ อัยการนะเขาน่าจะเป็นคนดีพี่น้องคิดเหมือนผมนะไม่มีการวิ่งเต้นหรอกคดีนี้แต่ผมเป็นเรื่องสมมุติเฉยๆนะครับชัดเจนนะ นะครับก็ดูกันต่อไปว่าคดีนี้สุดท้ายจะติดคุกไหมหรือว่าใช้เงินฟาดหัวจบเพราะรวยนะมาโหเงินทองเยอะบ้านใหญ่โตนี่ขนาดแค่กำนันนะ ยังมีคนนับหน้าถือตามีตำรวจทางหลวงเยอะแยะมากมายไปนั่งขนาดนี้และถ้าเกิดเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอ่ะ ผลประโยชน์มันจะขนาดไหน นะรัฐมนตรีว่าการคมนาคม นะนายกเศรษฐาถึงบอกบอกว่าใครจะไปเอากระทรวงดีๆไปให้แม่งมัน นะจำได้ไหม เศรษฐาเนี่ยตอนหาเสียงบอก ถ้าชนะเลือกตั้งใครจะยกกระทรวงดีๆไปให้แม่งมันก็คือกระทรวงคมนาคม ดูแลกรมทางหลวงทั้งประเทศ นี่ขนาดแค่กำนันนะ ตำรวจยังต้องมาร่วมขนาดนี้แล้วก็ยังเนี่ยแล้วก็มีข่าวว่ามีการขอย้ายตำรวจแค่ระดับจ่านะสารวัตรไม่ยอมย้าย อันนี้รายงานข่าวนะผมไม่ยืนยันนะ แค่ไม่ย้ายยิงทิ้งเลยนะ โอ้โหนะครับ นี่ขนาดแค่มาย้ายตำรวจนี่ยิงทิ้งเลยนะครับพี่น้องครับ อะไรไปจะขนาดนั้นนะครับ นะ นะมีคนถามบอกเรื่องเงินอุดหนุนเด็กหน่อยครับอ๋อกรุงเทพมหานครผู้ว่าชัชชาติเสนอเงินอุดหนุนเด็กในกรุงเทพมหานครจะทำห้องแอร์ นะห้องปลอดฝุ่นให้ให้กับเด็กอนุบาลในกรุงเทพปรากฏ บรรดาสกในกรุงเทพคัดค้านครับ นะบอกว่ามีเงินมีทองเนี่ยงบประมาณกรุงเทพเนี่ยเอาไว้ช่วยพวกเราดีกว่าช่วยข้าราชการช่วยอะไรดีกว่า นะผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าสกพวกนี้ สรุปแล้วยังไงงบประมาณกรุงเทพบอกเอาไว้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กทมดีกว่านะไม่ไม่เห็นด้วยในการที่จะ ให้มีห้องอะไรปลอดฝุ่นให้กับเด็กอนุบาลนะครับอันนี้ก็เป็นรายงานข่าวนะครับก็ดูแล้วกันครับสมัยหน้า นะท่านเราจะ